สวัสดีครับ วันนี้ ถือโอกาสได้มางาน กาชาดอำเภอเดชอุดมครับจังหวัดอุบลราชธานีจัดขึ้นวันที่ 14 ถึงเท่าไหร่ล่ะ นับไปโหลดครับ10 มื้อ ว่านครับมือแรกเฮ้ย23 มือแรกครับวัน14ลืมข่าว23เมื่อวานครับ23พฤศจิกาที่ผ่านมา วันนี้วันที่2ครับ24นับไปเลย10 วันครับ วันนี้มาปีนี้ครับเครื่องเสียง เป็นของ เมกเกอร์ซาวด์บ่ นี่ครับหอจกห้างสนกับเมกเกอร์ซาวด์ ลิมิเต็ด พาร์ทเนอร์ชิพนะครับจากโคราชบัวใหญ่ เป็นตู้ เห็นขับค่ายขับค่าเหมือนตู้ MC นะครับ MC นี่คือช่างแม็กหรือเปล่า แม่นบ่ครับตู้ช่างแม็กบ่ ทั้งหมดเลยกลางแหลมเบส โอ้เมื่อคืนนี่ก็ใส่งานเป็นบ่ วันนี้คอนเสิร์ตแม็กครับแม็กอภิสิทธิ์นะครับกับตู้ช่างแม็ก <laughs> โอ้ตู้แฝดนี่ครับ MC Made in พัดอย่างพัก ปักธงชัยMade in ปักธงชัยอำเภอปักธงชัยครับ ตู้เบสดอกแฝดอ่ะมาเบิ่งมันเอาตู้ขึ้นก่อนครับเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตามัน ใกล้ๆ นี่ครับกำลังเอาตู้ขึ้นเลยครับ แขวนข้างเท่าไหร่นี่2 4 6 8ข้างละ8นะครับ ตู้ MC เซตนี้ ขับข่ายขับข้าว่าเคยเห็นอยู่สนามเดโม อ๋อ หลอดก่อน เป็นตู้มี network นะครับ passive network โอ้ power นี่มัน channel ละแท่นเลยบ่ใช่ไหม channel ละตู้เลยบ่ครับ ไอ้ ถามทางหรือสองทางนี่ เดี๋ยว ให้เก็บมึงเลยปะ ตู้ยักข้างนี่ โอ้ บ่มั่นใจว่าเพิ่นต่อสองทางหรือสามทางโอ้นี่ไงครับนี่ power นี่ไกลนี่ ทางไหนกลาง
ฟังนี่ฟังคุณครับ
ทางนี้เนาะ พี่บอก
แม่นครับ
โอ้ยตู้สามทางแล้วนี่ นี่ โอ้ น่าจะ1บวก1ลบนะครับ2บวก2ลบนะครับ นี่ตามที่เห็นนี่ครับ เพราะว่ามันไป channel ละตู้เลยนะครับ นี่ครับ มีทั้งหมด เฮ้ย ต่อยังไงดิ จักสายนับก่อน <laughs> 2 4 6 8 เออ นี่ครับนี่8 channel นี่มั้งนี่ เพราะว่า channel ละ2 channel ละตู้ครับ ตู้ละ น่าจะเป็นตู้3ทาง กำลังซักหลอกขึ้นครับ เห็นวิธีกัน ตอนนี้คอนเสิร์ตเม็กอภิสิทธิ์ เดี๋ยวจะมาเบิ่งเพอเวอร์ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน เป็นตู้อย่างตู้3ทางเหรอ น่าจะตู้3ทางครับ เพราะว่าสายแค่ channel ละสายเลย เจ้าเป็นตัวได้ไหนส่วนมากตู้แบบนี้จะไม่ค่อยตู้2ทางหรอกครับบ่มี network จะเป็นตู้3ทาง แยกกลางแหลมต่างหากครับ ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ นี่ดู power ครับ อะไรนี่ X Lab X Lab นี่ขับเบสครับ 2 4 6 8 2 4 6 4 แท่น8 channel 16ว่ะ 2 4 6 8 10 12เบส6ใบ12ดอก น่าจะเอามา standby แผ่นหนึ่งครับ นี่ครับกลางแหลมของ TDK ครับ TD13 เนี่ย เอามาเห็ดใส่เบิร์ดทุกแผ่นนะ มีมอนิเตอร์ตั้งเอานี่ไงครับแท่นบน น่าจะขับ sub แท่นนี้น่าจะครับ ครับไอ้มอนิเตอร์ sub สวยงาม เดี๋ยวรอฟังเสียงครับ เดี๋ยวดูข้างบนก่อน Stage box splitter boost สัญญาณไฟนะ โอ้ใส่ สามเลยบ่ ตัวนี้เซตใหม่ Power Monitor น่าจะอยู่ทางไหนมั้งเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งกันครับ อ้อ แม่นแล้วครับ แท่นบนนะครับของ TDK น่าจะเป็น power ของมอนิเตอร์ นี่ครับแท่นนี้น่าจะเป็น power monitor นะนอกนั้นเป็นของ กลางแหลมแค่แนวละดอกแค่แนวละตู้ โอ้นี่ครับดูตู้มอนิเตอร์ครับ MC สวยงาม 3 6 10มีอยู่10ตัวแล้วก็ เซตกองอีก1 2 12ตัว มีจอด้วย นี่ครับ MC ครับเจอสนาม demo หลายครั้งครับเสียงดีแล้วก็ยืนรถแห่หลายนะครับนี่ MC ช่างแม็กครับ ปักธงชัย ตู้3ทาง โอ้มาเอาเล็กใหญ่เลยขัด ซ้ำนี่แม่นบ่บ่ได้ทั้งอีก เออมันอยู่เนาะ <laughs> บ่ไปใส่เนาะ เอาไปเบิ่งตู้เบสครับบัดนี้ เอาก่อนดูตู้เบสแล้วมาดู เครื่องปรุงครับ ใช้ของ DSP ใส่ตัวนี้บ่ ตัวบนบ่ 8.9 ลิตร แล้วก็ไม้นี่น่าจะเป็นของ โอ้จากค่าย MC เลย เซตเตดบ็อก ไมดัส DL 32โมเมน DL เอ้ยรุ่นนี้รุ่นยังนี่ เออ DL 32อยู่ splitter จาก SPE ครับนี่ SPE ผู้นำเรื่อง ระบบไฟแสงสีนะครับ ตู้โหลด น่าจะมาจาก SPE กันนี่ หน้าตาคุ้นๆคือ SPE ครับเฮ็ดมา ไปดูตู้เบสครับไปดูตู้เบส นี่มาดูตู้เบสกันครับ เทอร์โบหรือเปล่า ไม่ใช่เทอร์โบ คล้ายๆออเดอร์ซีครับ นี่ครับ ดอกใส่หันหน้าออกมาแล้วก็มีกัน แต่ว่าเฮ็ดเสียงคือเทอร์โบ ไม่ใช่เทอร์โบนะครับ มันลึกมากครับ ใส่ดอกนี้ครับ นี่หันดอกมาข้างหน้า นี่ครับสังเกตดีๆจะเห็นนะครับ เห็นดอกเห็นไหมครับ ดอกจะหันมาข้างหน้า ทั้งหมด สูตรใดต้องถาม น่าจะนิ่มนะครับ สูตรนี้น่าจะนิ่มนะครับ เพราะมันคล้ายๆออเดอร์4คล้ายๆสิงห์ขนองนาคล้ายๆ เพียงแค่ปรับพอร์ตลมให้มันบ่คือกันซื่อ4 8 12 12คูณ8พื้นที่ ประมาณ200 ตารางวา เหลือๆแล้วครับ ยังไงก็เหลือครับ มันไม่ขนาดนั้นแล้วครับ ข้างละ12ใบก็เหลือแล้วครับข้างละ12ดอกคูณ8นี่ สวยงามครับ ไปดูมิกที่ใช้ครับ เดี๋ยวค่อยฟังเสียงกัน บัตรจักบาทเนาะอีนี่ กาซาเดียดบัตรจักบาท40 บาทดีป่ะ M32R ครับมิกที่ใช้ จากไมดัส โอ้มีเข้าคืองามเถอะ จะเห็นบาวเบลมาโพดอยู่แล้วไปใส่เหรอนี่หรอบ่
ดีแล้วว่า
กลับบ้านบ่
ใช่ครับ
บาวเบล
น่าจะกลับบ้านแล้ว
กลับบ่ อันนี้บอดไฟเหรอ
ครับ แม่ครับปลอดภัย
ไอ้บักตัวขาวๆเนาะ
ครับ
ควัดข้อยังยังจำอะไร ควัดยังเนี่ยโอ้นี่เด็ด อาโบลิส อาโบลิติส อ่านไปมั่ว นี่ครับระบบจอเอาแค่นี้พอครับไม่ต้องเอาหลายมากมาย จาก อะไรซาวๆลืมอีกแล้วหจก.เมกเกอร์ซาวครับ จากอำเภอบัวใหญ่นครราชสีมาโคราชนะครับ จะผุนมาพีกับเกือบ300 โลแล้วครับขนมว่า3กว่า
300กว่าโลอะ
บัตรเท่าไหร่ไปดูก่อน ทางเข้า 150 บาท บัตร 150 บาทนะครับวันนี้ มาปานหมอลำหมู่เด้ โอ้ สุรินทร์ 20 บาท เก็บจนขี้คร้านเก็บครับ แต่ผมไปเสีย 30 <laughs> ก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใจนะครับ 20 30 ตัวนี้ 150 โอ้โห อุบลเป็นอะไรที่บ่อยากบอกนะครับ บ้านเจ้าของ โอเคครับ รอฟังเสียงครับผม